สำรวจเส้นทางวิ่งครับ จากทีมรันนาวครับไปครับ อ๋อเรามีรถให้น้ำด้วยครับ พี่สวัสดีครับ อ้าวแล้วพี่แชมป์ไม่วิ่งเหรอครับ
วันนี้วันนี้ขอเป็นคนให้น้ำครับผม
<laughs>
รักษาสภาพรักษาสภาพ
นี่ครับ
รักษาสภาพ
ทีมงานทุกคนครับ
หนาวมากเลย
สำรวจเส้นทางวิ่งกันครับวันนี้
สำรวจเส้นทางวิ่งค่ะ
โอเคจัดไปครับ
กัน
ไปครับไปครับสำรวจเส้นทางวิ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรามีหมดครับทั้งมาเชลทั้งอันนี้ ไปครับไปครับทีมงานเราหน้าตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เส้นทางวิ่ง วิ่งไปที่ไหนบ้างครับ ไปกันเลย ตอนนี้ก็สองโลแล้วครับพักให้น้ำครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ เพิ่งสองโลมา แล้วเราจะถึงร้านที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเราอ้าวไม่ใช่นะครับ <laughs> สปอนเซอร์หลัง หลังการวิ่งช่วงเย็นครับ
จะสว่างเลยกินปุ๋ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เรามาวิ่งสิคะ
วิ่ง
วิ่งสำรวจเส้นทางค่ะ
งานจะจัดวันไหนครับ
จะตอนที่สิบเจ็ดมกรานี้ค่ะ
เจ็ดมกรานี้อ๋อสิบเจ็ดมกรานี้ปีนี้มีถึงธันวาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ อ๋อ
<laughs>
ปีนี้เราจะเพิ่มเป็นมกราอีกเดือนหนึ่งค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ โอ้ มี
ดีไหมคะ
มีระยะมีดีครับมีระยะเท่าไหร่บ้างครับ
มีระยะ ห้าจุดสาม กิโลแล้วก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ
อืมเป็นงานของใครครับงาน
เป็นงานของร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะร้อยสิบเอ็ดปีร้อยเอ็ดวิทยาลัย
เออศิษย์เก่าเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยค่ะ
เออตัดภาพมาที่ร้านบาร์เอาไม่ใช่
ตัดภาพไปดูคนข้างหน้าบ้างค่ะ
ไปครับไป เดี๋ยวจะมาดู ไปไปไป ผู้นำเรทครับทีมงานรันนาวเราหมดเลยครับ
นะครับยาว
ก็นะครับถึงจุดให้น้ำจุดที่สองนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ดีครับคือ
ดีที่ไม่ได้กินเหล้ามา <laughs> ถ้ากินเหล้ามาสงสัยจะแหง
<laughs> ไปกันต่อครับ ถึงจุดให้น้ำจุดที่สองแล้วเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ <laughs> เหมือนจะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยค่ะ <laughs> เหงื่อเต็มหน้าเลยตอนนี้
เรา
ระวังรถ
ไปกันต่อครับ นี่คือจุดให้น้ำจุดที่สองนะครับ
มีวิ่งแจกแจกตั๋วบุฟเฟ่ต์
เอาเหรอ
ตรงตรงข้างวัดเลย
จุดที่สองก็เหนื่อยนะครับมันจะไม่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยครับ
ใช่ หิวข้าวค่ะ ใจความคือหิวข้าว
กิโลที่หก ไหนวะ ตอนนี้ก็ถึง street art นะครับ ของร้อยเอ็ด ตอนกิโลที่แปดนะครับ อีกสองโลนะครับ คิดว่าไม่เหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ พักให้น้ำพักจุดให้น้ำ ถึงแล้วนะถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเขาให้เราไปไหม เขาให้เราไปไหมเขาให้เราไป ทางนี้เขาให้เราไปไหม ถึงแล้วนะครับ สิบโล สิบจุดห้าสี่ หน้าเราวอนะครับ ไปครับ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะครับ Easy Pace ก็เหนื่อยนะครับ ไม่ได้วิ่งนาน เดี๋ยวเรา เติมพลังกันครับ
สปอนเซอร์ก่อนไหมสปอนเซอร์น้ำเปล่า ได้เดี๋ยวไปถ่ายให้ แม่ลงมา
จบแล้วนะครับอ๋อลืมหยุดลืมหยุดลืมหยุดนาฬิกา ลืมหยุดนาฬิกา
เหมือนจะชิวๆเหนื่อยอยู่นะนี่
เหนื่อยอยู่นะ จบแล้วครับกับ การวิ่ง เขาเรียกอะไรนะวิ่งทดสอบเส้นทางใช่ไหมพี่ วิ่งทดสอบเส้นทางของงานโรงเรียนร้อยวิทยาลัยนะครบรอบ
ป้า
ครบรอบกี่ปีเหรอร้อยสิบเอ็ดปีป่ะ
ร้อยสิบเอ็ดปีหรือร้อย
ร้อยสิบเอ็ดปีป่ะ
ร้อยสิบเอ็ดปี
ร้อยสิบเอ็ดปีโรงเรียนร้อยวิทยาลัยครับ
จบรุ่นเก้า
เรารุ่นเก้าเก้าใช่ไหม รุ่นเก้าเก้า
เอาก็ไม่ต่างกันด้วยนะ
แล้วก็วันจริงเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่า ผมจะได้มาหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วครับ